ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยมาตามคำขอเด้อจ้าเด้อ มาตามคำขอนะคะสำหรับเมื่อวานนี้แอดมินได้ฟังสูตรที่2ลงไปเนาะจ้าเนาะ กะมี FC ท่านผู้ชมหลายคนเพิ่นก็อยากให้ว่างเนาะจ้ะเนาะแอดมินจะมาว่างให้เด้อจ้ะเด้อกะคือสิท่านอยู่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับสูตรนี้แอดมินได้ว่างไปแล้วเด้อจ้ะเด้อคลิปก่อนหน้านี้เนาะจ้ะเนาะคลิปก่อนหน้านี้แอดมินได้ว่างไปแล้ว สำหรับสูตรนี้ก็ จะเป็นสูตรประจำทางช่องเนาะจ้ะเนาะที่ว่างอยู่แล้ว สำหรับตารางนี้ จะมีทั้งหมด15ชุดนะจ๊ะเนาะมีทั้งหมด15ชุด ไปได้ทั้ง3รอบนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบไปทั้ง3รอบนะจ๊ะเนาะ ให้เบิ่งตารางนี้พิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ รอบพิเศษปกติและ VIP เลขตารางนี้มาได้ทั้ง3รอบเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าสำหรับตารางนี้แล้ว ถ้าได้รอบแรกแล้วคือให้ท่านผู้ชมหยุดเนาะจ้ะเนาะคือให้ท่านผู้ชมหยุดทันที ตารางนี้ก็มาได้ทั้ง3รอบคือกันแต่ว่ากะบ่บ่อย สำหรับท่านใดที่ได้รอบแรกแล้วคือให้หยุดเด้อจ้ะเด้อก่อนจะนำตัวเลขไปลงทุนเนาะจ้ะเนาะให้เบิ่งรอบที่ออกก่อนเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่ยังบ่ทันได้ลงทุนรอบแรก ให้เบิ่งรอบแรกก่อนถ้าออกแล้วก็คือบ่ต้องเล่นเนาะจ้ะเนาะให้มาเบิ่งตารางนี่ ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินก็ฝากคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วมาพบมาพ้อกับทางช่องแอดมินหนูน้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยให้เข้ามาเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะก่อนจะไปรับชมแนวทางขอโฆษณา ขายสบู่ก่อนเด้อจ้ะเด้อสบู่กับครีมสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เด้อจ้ะเด้อสำหรับสบู่ ก็ จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะราคาก้อนละ20 บาทเด้อจ้ะเด้อสำหรับซีลใส่ถุงแบบนี้ ก้อนละ20 บาทเด้อจ้ะเด้อ10 ก้อนราคา200แอดมินหนูน้อยส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ สำหรับครีมก็จะเป็นครีม สำหรับทาตอนกลางคืนนะคะ จะเป็นครีมสำหรับทาก่อนนอนตอนกลางคืนนะจ๊ะเด้อช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำเนาะจ๊ะเนาะ ใส่ครีมตัวนี้ก่อนนอนทุกคืนเนาะจ๊ะเนาะ ตื่นเช้ามาหน้าก็จะผ่องใส รูขุมขนกระชับเด้อจ้ะเด้อ เพียงชุดละ150 บาทแอดมินส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะคะโอนได้เก็บเงินปลายทางได้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ โทรเข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เด้อจ้าเด้อที่เบอร์ 0926325513 นะคะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะสนใจครีมสนใจสบู่ทักโทรเข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยเด้อจ้าเด้อ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า ตามที่แอดมินเฮ็ดมาสูตรนี้เนาะจ้าเนาะ ก็จะบ่แตกต่างกับสูตร6ชุดเด่นปันใดเด้อจ้าเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เลขในตารางนะคะ3 4 7 8และ6 9สำหรับเลขชุดนี้บ่มีเด่นมีรองเด้อท่านผู้ชม ใครจับเป็นจับได้เลยนะคะเลขในตารางแอดมินก็จะจับให้ทั้งหมด15ชุดนะคะจับเอาหมดทุกตัวจะได้15ชุดเด้อจ้าเด้อ3 4 3 7 3 8 3 6 3 9 4 7 4 8 4 6 4 9 7 8 7 6 7 9 8 6 8 9และ6 9นะคะ สำหรับชุดนี้ สำหรับท่านที่ไป3รอบเด้อจ้ะเด้อมาได้ ทั้ง3ฮานอยนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไปจอบซ่อมเมืองก่อนก็ได้เนาะจ้ะเนาะมื้อวานนี้มาแค่ชุดเดียวเด้อจ้ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ